สวัสดีค่ะ My WJMILD นะคะ ก็มาเปิดบูธนะคะ อยู่ที่งานคูนะคะบูธของ My เนี่ย Red Hot Chili Sister นะคะ ก็จะอยู่ที่ จี ศูนย์ แปด นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีพริกขั่วกระเทียมสูตรโฮมเมดนะคะ ก็จะมี สองรสด้วยกันใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากก็จะมีสูตรเผ็ดน้อยนะคะ ใครที่ชอบทานแซ่บๆก็มีสูตรเผ็ดมากนะคะ แล้วก็มีสินค้าใหม่นะคะ เป็นป๊อปคอร์นก็จะมีสองรสเช่นกันนะคะ คนที่ชอบรสหวานเนี่ยก็จะแนะนำเป็น spicy caramel นะคะ จะมีความหวานกลมกล่อม หรือใครที่ชอบรสเค็มนะคะ ก็จะเป็น chili cheese corn นะคะ จะมีความแบบว่าหอมนัวชีสนะคะ แล้วก็หอมพริกขั่วกระเทียมสูตรโฮมเมดของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ยหรือว่าอยากชิมนะคะ ก็มาที่บูธได้นะคะ เรามีป๊อปคอร์นให้ชิมด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากทานแต่ว่าไม่ได้มาที่งานนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Red Hot Chili Sister นะคะ
อยากให้พวกเรา ReviewSoReal ไปร้านไหนต่อ เม้นต์มาเลย